สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ออกไปทำงานในฟาร์มหอย ออกไปปักแนวหรือปักรั้วครับ ใช้ไม้ไผ่ตรง ปักเพื่อทำเป็นแนวรั้ว แต่ที่จริงแล้ว การทำฟาร์มหอยที่อ่าวบ้านดอนต้องขออนุญาตจากกรมประมง และกรมประมงจะออกใบอนุญาตในการเพาะเลี้ยงหอยให้ และก็วางแนวจะยิงพิกัดทุกจุด และก็มีแผนที่ของใครของมันชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรแล้วก็ต้องไปปักแนวรั้วเพื่อให้เป็นขอบเขตของใครของมัน ก็คือมันจะทำให้เป็นคอก และก็จะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นคอกหอย เรือที่ทำประมงก็ได้รู้ว่าตรงนี้ทำประมงไม่ได้มีหลอดหอยอยู่อะไรทำนองนี้ นี่ก็คือออกไปภารกิจปักรั้ว แต่วันนี้ปัญหาแต่เช้ามืดเลยออกมาตั้งแต่หัวรุ่ง เห็นไหมครับ เป็นบรรยากาศของกระแสลมที่พัดมารุนแรงมากจากอิทธิพลของพายุโพดูลนะครับ ก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงานวันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ราบรื่นหรือเปล่า จะเห็นว่าตอนนี้เมฆดำทะมึนอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะทั่วไปก็ต้องเข้าฝั่งละ แต่นี้มันมีความแรงดันของพายุโพดูลก็คิดว่ากระแสลมน่าจะไม่รุนแรง แต่มีแน่ แต่มันมีแป๊บเดียว เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนยังไงวันนี้สู้ละ ทำงานไม่ไปไหน อยู่ตรงนี้ รับกระแสลมที่พัดมา แล้วก็ทำงานให้เสร็จ ตอนนี้ทางทิศตะวันออกก็อากาศปลอดโปร่งครับ แต่ทางทิศตะวันตกมาทำมืดมืดมาเลย ก็น่าเป็นห่วง ตอนนี้ผมตัดเสียง ในทะเลออกมันเป็นกระแสลมที่แรงมาก เลยตัดตัดเสียงลมออก ให้เบาหน่อยฟังไม่รู้เรื่อง ยังไงแล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศในทะเลที่ เจออากาศแปรปรวน ก็ลำบาก กระแสลมมันจะมาเร็วมากแรงเร็ว มีทั้งลมฝน แล้วก็มองอะไรไม่เห็นลักษณะอย่างนี้แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ และแล้วฝนก็ตกเห็นไหมครับ มันจะแปรปรวนได้เร็วมากในทะเลเพราะ เป็นพื้นที่โล่งกระแสลมจะมาได้เร็วมาก เห็นไหมครับฝนตกแล้วตอนนี้กระแสลมก็แรงขึ้น แต่ตามทฤษฎีเขาบอกว่าเมื่อฝนตกแล้ว ลมก็จะเบามาฟ้าหลังฝนนั่นแหละ ก็โอเคตอนนี้ก็พักกันก่อน แล้วก็ สู้กับกระแสลมสักพัก คงไม่นาน ครับสุดท้ายก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีเห็นไหมครับทางทิศตะวันออกก็ มองดวงอาทิตย์ไม่เห็นแล้วไปเร็วมากเข้าไปทางทิศตะวันออกไปแล้ว เป็นกระแสลมที่มาทางทิศตะวันตกเฉียง เฉียงใต้นะครับ ก็นี้ก็คือ เป็นบรรยากาศ ส่วนหนึ่งคลิปสั้นๆ จากการแปรปรวนของกระแสลม จากอิทธิพลของพายุ ที่เกิดขึ้น ทางในอ่าว ที่เราทำมาหากินก็ได้รับ อิทธิพลจากพายุเหมือนกัน ก็ลองชมกันต่อนะครับบรรยากาศ คลิปสั้นๆครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คนทำหากินวิถีชีวิตของคนชนบท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ